บริษัทของเราทำธุรกิจเกี่ยวกับ Freight Forwarder and Logistics ซึ่งให้บริการครอบคลุมทั้งด้านทางเรือ ทางอากาศ ทางบก โดยเฉพาะทางเรือ เราให้บริการทั้งสินค้าเต็มตู้และไม่เต็มตู้ และขณะเดียวกัน เราเป็นผู้นำด้านการรวมสินค้าแบบ Consolidation จึงเหมาะสำหรับลูกค้าและผู้ส่งออกที่ส่งสินค้าไม่เต็มตู้ ในราคาที่เหมาะสม และมีโปรโมชั่นคืนกำไรให้มากมาย หรืออาจไม่เสียค่าบริการเลย ในการส่งออกในบางประเทศ เรายังเป็นผู้นำด้านการให้บริการสินค้าขาเข้า โดยเฉพาะจากประเทศ อิตาลี เยอรมนี สหรัฐอเมริกา จีน บราซิล โปแลนด์ ลิทัวเนีย ในราคาที่ไม่แพง ช่วยให้ผู้นำเข้าลดต้นทุน เพราะเราทราบและเข้าใจถึงต้นทุนของผู้นำเข้าในการตั้งราคาขายสินค้า ซึ่งถ้าค่าขนส่งแพงก็จะทำให้การตั้งราคาขายสินค้าสูงขึ้น ทำให้สู้คู่แข่งไม่ได้ บริษัทของเรายังให้บริการในการเคลียร์สินค้า ทั้งขาเข้าและขาออก ทั้งทางเรือ ทางอากาศ และการขนส่งภายในประเทศ ซึ่งสามารถให้บริการขนส่งแบบ door to door เพราะเรามีบริษัทในเครือที่ทำงานด้านการเคลียร์สินค้าโดยเฉพาะ ซึ่งให้บริการในการขนส่งภายใน ทั้งทางรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ รวมทั้งการให้บริการ cross border ไปยังประเทศกัมพูชา ลาว พม่า และมีการขนส่งสินค้าขนาดเล็กและเอกสาร รวมทั้งการทำ packing โดยเรามีสำนักงานสาขาอยู่ที่ตลาดจตุจักรหรือ JJ Mall ที่ให้บริการลูกค้าที่มาเดินซื้อสินค้า และต้องการให้เราส่งของถึงที่บ้าน ในปัจจุบันเราเป็นสมาชิกอยู่ในกลุ่มเครือข่ายต่างประเทศ 10 สมาคม ดังนั้นเราจึงมีเอเย่นต์ในต่างประเทศทั่วโลก ที่สามารถค้นหาและสรรหาราคาในการขนส่งที่เหมาะสมให้กับลูกค้า เรายังมีบริการทางด้านการตลาดต่างประเทศ ซึ่งเราทำการตลาดให้กับเจ้าของสินค้าที่ต้องการส่งสินค้าออกไปขายในต่างประเทศ เพราะเรามีเครือข่ายเอเย่นต์ในต่างประเทศที่จะช่วยท่านในการหาตลาด ปัจจุบันเรามีทีมงานทั้งหมด 70 คน โดยมีฝ่ายการตลาด 30 คน และทีมงานมีประสบการณ์โดยเฉลี่ย 5 ปีในธุรกิจนี้ ดังนั้นโปรดจงวางใจในการให้บริการของเรา ดังเรามีคำขวัญว่า ความพอใจของท่านคือการบริการของเรา